สวัสดีค่ะ ดิฉันพันธิพรวงจันเพนในนามสำนักพิมพ์บ้านแม่มดและนีโอกรุ๊ปนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาขอความรู้จากอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียม ซึ่งท่านเป็นบรมครูโหรโหราศาสตร์ภาคคำนวณนะคะ ก็ ดิฉันสนใจคำศัพท์ที่เขียนไว้ในหนังสือคำศัพท์โหราศาสตร์นะคะ ก็คือค่าอายนางศะ ในหนังสือบอกว่าเป็นง่ามมุมที่เป็นจุดศูนย์กลางของโลกจากจุดตั้งต้นของจักรราศีแบบไสยนะไปยังจุดตั้งต้นจักรราศีแบบนิรายนะ ดิฉันก็เลยจะมาขอความรู้ให้อาจารย์พลตรีบุนนาคขยายความของคำศัพท์คำว่าอายนางศะค่ะอาจารย์
สำหรับอายนางศะก็ เป็นจุดตั้งต้นในการ บอกตำแหน่งดาว
ค่ะ
เพราะปกติดาวได้เคลื่อนที่ไปบน ท้องฟ้าซึ่งเป็นทรงกลม
ค่ะ
เมื่อเคลื่อนที่เป็นทรงกลมแล้ว เออมันนี้ มันก็ต้องมีจุดตั้งต้น
ค่ะ
นี่คำที่จุดตั้งต้นมันก็ ปัจจุบันนี้ จะแยกออกไปสองอย่างคือ ในระบบจุดตั้งต้นในระบบ สายนะ
ค่ะ
ก็ใช้ จุด เมฆ ซึ่งเป็นจุดตัดระหว่าง วงโคจรของอาทิตย์ หรือที่เรียกว่าระวิมัค
ค่ะ
ตัดกับเส้นศูนย์สูตรฟ้า
ค่ะ
อีกระบบหนึ่งเป็นระบบ นิรายนะ นั่นใช้จุด ซึ่งอยู่กับที่ ซึ่งเป็นดาวฤกษ์ จุดเป็นดาวฤกษ์อยู่กับที่
ค่ะ
แต่เดิมนั้น จุดเมฆระบบสายนะกับระบบนิรายนะ ก็ก็ ทับกันอยู่
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าระบบ สายนะนั้น เป็นจุดตัด ระหว่าง ทางเดินของ ดวงอาทิตย์
ค่ะ
กับจุดฟ้าซึ่งจุดตัดที่จะเปลี่ยนไป ปีละประมาณห้าสิบพิริดา
อืมค่ะ
จะ จึงทำให้จุดเมฆ ระบบ สายนะ ห่างกับ จุดเมฆระบบนิรายนะ ไปทุกๆปีปีละเล็กปีละน้อยประมาณห้าสิบพิริดาอย่างที่กล่าวแล้ว
ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ ห่างกันยี่สิบกว่าองศาเศษ แต่ว่า มุมแตกต่างระหว่างจุดแตกต่างระหว่างจุดเมษ นิรยนะกับจุดเมษสายนะ ถ้าเอาโลกเป็นจุดศูนย์กลางวัดมุมไป ยังจุดเมษทั้งสองจุดนั้น มุมระหว่างจุดเมษ นิรยนะถึงจุดเมษ สายนะเราเรียกว่าอายนางศะ
อืม
งั้นอายนางศะก็คือ มุมที่ แตกต่างกันระหว่างจุดเมษนิรายนะกับจุดเมษ สายนะ
อืมค่ะแล้วมีวิธีการในการคำนวณค่าอายนางศะ ได้ยังไงคะอาจารย์
วิธีการคำนวณค่าอายนางศะนั้นก็มีอยู่หลายวิธี
ค่ะ
เพราะอายนางศะนี่เท่าที่ผมพบก็มีประมาณยี่สิบเจ็ดอย่าง
อืมเยอะมากนะคะ
ซึ่งแต่ละอย่างก็แล้วแต่วิธีคำนวณ
ค่ะ
แต่ในปัจจุบันนี้ ในโหราศาสตร์ ที่ใช้ ในปัจจุบันสำหรับโหราศาสตร์ไทย ก็มักจะใช้ Aya-Namsa ที่เรียกว่าของลาฮิลี
อืม
Aya-Namsa ลาฮิลีนั้นก็ประมาณยี่สิบสามองศาเศษ
อืมค่ะ
ซึ่ง Aya-Namsa ลาฮิลีนั้นก็มีขั้นตอนในการคำนวณ อย่างหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าจะพูดในที่ นี้ก็เป็น จะให้ภาพก็ยากแต่แต่ผมจะบอกว่ามันอาจจะเขียนมันเป็นรูปของสมการ
ค่ะ
เป็นรูปสมการ เลขหลายกำลังนะ
อืมค่ะ
ตอนนี้ ขั้นตอนในการคำนวณนั้น มันก็ จะพูดให้ชัดเจน ในที่นี้ ก็เห็นจะเข้าใจยากนั้นผมก็ก็จะ จะสอนเฉพาะผู้ที่มาเรียน ต้องมาต้องมาเรียนด้วยตนเองนั้นจึงสามารถจะสอนให้เข้าใจได้
อืมค่ะ
แต่ถ้าพูดเฉยๆที่มันก็ยากที่จะเข้าใจ
ค่ะอาจารย์แล้วอย่างรูปเขียนที่อาจารย์เขียนไว้บนกระดานค่ะอาจารย์จะต้องการอธิบาย อ่าอะไรเกี่ยวกับค่าอายนางศะค่ะอาจารย์
ดังผม ได้พูดมาแล้วตั้งแต่ต้นว่าอายนางศะนั้นเป็นจุดตั้งต้นในการบอกตำแหน่งของดาว
ค่ะ
ตอนนี้ เมื่อดาวอยู่ณจุดจุดหนึ่ง จะเป็นดาวใดๆก็ตาม
ค่ะ
มันก็จะเกิดมุมขึ้น สองมุมแล้วแต่จะวัดจากอะไรถ้าวัดจากจุดเมษสายนะก็จะได้ค่าค่าหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเราเรียกว่าสมผุด ระบบสายนะ
ค่ะ
แต่ถ้า จะวัดจากจุดเมษ นิรายนะเราก็เรียกสมมุติแบบ สายนะ
ค่ะ
สรุปง่ายๆก็ อายังสะนี่ก็เป็น สำหรับ เมื่อรู้สมมติระบบหนึ่งเช่นระบบสายนะ
ค่ะ
จะทำให้เป็นระบบนิรนะก็เอาค่าอายนางศะลบออก
อืมค่ะ
แต่ถ้าเรารู้ระบบ สมมติดาวระบบนิรายนะ
ค่ะ
จะเป็นระบบสายนะก็เอานี้อายนางศะไปบวกเข้า
อ๋อค่ะอาจารย์แล้วค่าอายนางศะที่เราเคยได้ยินเวลาเราเรียนโหราศาสตร์ประโยชน์ที่แท้จริงของค่าอายนางศะคืออะไรคะอาจารย์
ผู้ ประโยชน์ก็คือการหาตำแหน่งดาวอย่างทำนั่นเองว่าเราจะใช้ อย่างตำแหน่งดาวที่เราพูดนี่ ว่าดาวดวงนั้นเช่นอาทิตย์อยู่ณราศีขณะนี้ก็ประมาณราศี ธนู
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ละนี่ แต่ว่าถ้าในระบบ สายนะราศีธนูระบบนิรายนะ อาจจะ ถ้าปลายราศี ก็อาจจะต่างต่างกันคนละราศีได้อย่างอีกระบบหนึ่งอยู่ปลายราศีอีกระบบหนึ่งอยู่
อืมค่ะ
พบ อีกระบบหนึ่งอยู่ปลายราศีอีกระบบหนึ่งขึ้นต้นราศีใหม่แล้ว
อืมค่ะอืม
งั้น นั้นเวลาจะพูดว่าดาวอยู่ที่ไหน ผู้ฟัง
ค่ะ
จะต้องรู้ว่า เขาพูดนั้น ในพูดในตำแหน่งดาวในระบบอะไร
อืมค่ะอาจารย์ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็คือวันนี้นะคะ ดิฉันก็ได้ ดึงคำศัพท์ที่มาจากหนังสือคำศัพท์โหราศาสตร์นะคะคือค่าอายนางศะมาขอความรู้จากอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมซึ่งเราก็ได้รับความรู้มากมายเรื่องของค่าอายนางศะมีวิธีการคำนวณอายนางศะในหลายๆวิธีการซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นสมการที่ยากพอสมควรนะคะแล้วก็ยังมีคำศัพท์ที่น่าสนใจในหนังสือคำศัพท์โหราศาสตร์อีกนะคะดิฉันจะพยายามดึงคำศัพท์ที่ต้องบอกว่าเข้าใจยากๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะถ้าสนใจนะคะอัปเดตข่าวสารความรู้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นีโอสตาร์กรุ๊ป ดอท คอม แล้วก็ Facebook สำนักพิมพ์บ้านแม่มดขอบคุณค่ะ